สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องหมูบิวชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้หมูบิวก็เอาข่าวข่าวของน้องยูกิเพ็ญผกาเนาะค่ะมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าค่ะพี่น้องสำหรับนะคะการลงจากเวทีของน้องยูกิเพ็ญผกาเนาะค่ะเฮาก็ได้เป็นที่ประจักษ์เนาะค่ะแล้วก็ติดตามผลงานน้องเนาะค่ะว่าน้องไปสังกัดอยู่เนาะค่ะค่ายไหทองคำของอาจารย์ประจักษ์ชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าน้องมีไอดอลคือพี่ลำไยเนาะค่ะพี่น้อง ความฝันของคนเฮาบ่สุดเส้นเนาะพี่น้องก็ต้องฝันให้ไกลเนาะค่ะแล้วก็ไปให้ฮอดเนาะค่ะคือน้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเฮาก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นฝั่งทุกๆฝ่ายเนาะพี่น้องค่ะซึ่งตอนนี้น้องก็ได้เริ่มต้นใหม่เนาะค่ะอยู่ในค่ายไหทองคำค่ะฝากแพะแฟนคลับแฟนเพลงเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้น้องยูกิเพ็ญผกาของเฮาแหน่เด้อพี่น้องค่ะน้องก็ได้โพสต์ได้เวลาทำงานแล้วค่ะขอบคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ทุกท่านฝากติดตามผลงานของอีหลาแหน่เด้อค่ะสำหรับหมูบิวก็เป็นกำลังใจให้น้องเนาะค่ะขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่น้องเลือกเดินเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อหนึ่งมื้อใดเนาะค่ะน้องอาจจะได้กลับมาร่วมงานหรือได้กลับวนกลับมาเนาะค่ะหาอ้ายคือเก่าเฮาก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเนาะพี่น้องค่ะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในวงหรือในคณะเนาะค่ะเฮาคนนอกเฮาก็บ่สามารถที่เข้าไปยุ่งได้สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้เนาะค่ะวิหมูบิวก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องยูกิเพ็ญผกานะคะส่งกำลังแรงใจให้ผลิตผลงานนะคะออกมาสู่สายหูสายตาของแฟนคลับแฟนเพลงเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้หมูบิวก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมูบิวชาแนลเนี่ยเด้อพี่น้องค่ะ